อ่าสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน ที เอส Big Bike ครับวันนี้นะขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่สามคันนะ ห่างหายกันไม่นานนะไม่มีเวลาทำคลิป นะมือขวาไม่อยู่มือซ้ายไม่อยู่นะแต่ว่าล่าสุดนี่อัปเดตอาการไม่พบเชื้อแล้วนะครับ นะพักตัวเกินสิบสี่วันก็ในเร็วนี้สามารถ กลับมาทำงานได้แล้ว นะฮะอ่ะวันนี้รีวิวคนเดียวก่อนนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะสามคันนี้นะมี Ducati สองคันแล้วก็คาวาคันหนึ่งนะเริ่มต้นที่คันแรกนะ Ducati Scrambler นะ Scrambler สี่ร้อยนะฮะปีสองพันสิบเจ็ด สีนี่ก็เรียกว่า จะออกเทา ออกเทาๆเขียวๆนะฮะ ตัวนี้ก็หกสิบสองนะ ตัวรถเครื่องยนต์สี่ร้อยซีซีนะ Scrambler ก็เป็นรถสาย ออกแนว คล้ายๆว่า Adventure นะรูปทรง สรีระ ทำขึ้นมาเพื่อให้ขับได้ในระยะไกลๆโดยที่ไม่เมื่อยนะอ่า นะครับ ก็ แฮนด์ที่สูง นะไฟหน้าที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ นะพร้อมเรือนไมล์ นะดูแล้วผมว่าลงตัวนะเข้ากันได้ดี นะฮะ รถคันนี้ไม่ชนไม่ล้มนะฮะสภาพเดิมจ๋าเลยคันนี้แม่งเดิมสนิทนะ service ศูนย์ตลอดนะ mark ทุกจุด นะครับ นะ ไล่ดู mark นะ service แล้วนะสายพานเรียบร้อยแล้ว นะครับขันทุกจุดนะ นะ ยางเหลือ นะครับ ก็เรียกได้ว่าไร้ตำหนิคันนี้ นะฮะไมล์อยู่ที่ อ่าไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน โลรถมือเดียวปิดไฟแนนซ์กรุงศรีเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถังเดิมๆสีเงาช่ำๆนะ ปั๊มบนก็การโบ้นะฮะ อ่า ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วย oil cooler นะ แต่ว่าตัวโฉมใหม่ๆรุ่นใหม่ๆก็น่าจะหมดปัญหาเรื่องร้อนดับ นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ อ่า โอ้โห นะเสียงเป็นเอกลักษณ์ตึบตับตึบตับเหมือนกัน นะ คุณสังเกตดูนะเสื้อสูบนี่ ตั้งเป็น L Twin นะ เกือบเกือบเก้าสิบองศานะเหมือนตัว 796 นะ นะ ความแรงก็ไม่ต้องพูดถึง นะฮะ อ่ะ ฟังราคานะครับคันนี้เปิดราคาโจรให้เช่นเคยนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ย้ำนะรถปีสิบเจ็ด ราคาโจรแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคันที่สองนะ Ducati Monster นะ 796 เอ บี เอส ปี สองพันสิบสี่ สีแดงมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนิดหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นบังโคลนหน้าคาร์บอนมือเบรกมือคลัตช์แต่งกระจกปลายแฮนด์นะครอบท้าย โอ้โหครอบท้ายทรงนี้นี่แม่งถือว่า ดูดีมีระดับนะมาพร้อม slip-on ปลาย เอส ซี Project อ่ะ ยางพอได้ ท้ายเดิมนะ โซ่สเตอร์ได้อยู่นะฮะ เครื่องดี นะครับ ถัง สีเนียนๆนะฮะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ อ่า สองหมื่นเก้าพัน โล นะฮะ ก็ก่อนออกจากร้านผมทุกคัน service ให้อยู่แล้วนะฮะระบบของเหลวไม่ต้องห่วงนะทางร้านมีแล้วประกันเครื่องยนต์สามเดือนอยู่แล้วนะครับ อ่า ไม่ต้องพูดถึงความลั่นนะ โอ้โหสนั่นหวั่นไหวนะ อ่ะฟังราคานะคันนี้เปิดราคาโจรให้เช่นเคยนะที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้นะร้านผมขายเพียง นะโอ้มือซ้ายมาอีกแล้ว มือขวาไม่อยู่เลยมือซ้ายเข้ากล้องจังเลยนะ ขายเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นออกรถศูนย์บาทนะจัดไฟแนนซ์แม่งท่วมนะคันนี้เงินเหลือได้เลยอ่ะนะ อ้าวคันสุดท้ายนะคาวาซากิ Z เก้าร้อย เอ บี เอส ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำ นะ สภาพรถโดยรวมคันนี้ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งก็จะมีในส่วนของมือเบรกมือคลัตช์แฮนด์ทรงสูงนะครอบปั๊มบน นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู อ่าโอ้โหไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ ยางเหลือนะ การ์ดหม้อน้ำ crash bar แต่ลมนะแต่แต่งนะ slip-on ปลาย Akrapovic ครอบฝาปั๊มหลังนะฮะ ตูดมด นะ ทะเบียนสวยนะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะยางเหลือเพียบโซ่สเตอร์ใหม่นะฮะ อ่า ถังเดิม นะไมล์หนึ่งหมื่น สามพันโลนะฟังเสียงเครื่อง ต้องบอกก่อนนะว่า <coughs> เสียงไม่ลั่นมากเพราะว่าพักเดิมยังอยู่นะพักเดิมยังยังอยู่นะถอดแค่ปลายออกแล้วก็ไปใส่ในส่วนของ slip-on สั้นพร้อมปลาย Akrapovic นะครับ แต่ก็ลั่นขึ้นมาหน่อยนึงแหละ โอ้โห ดุดันเร้าใจว่ะเฮ้ยนะ เอาคันนี้นะเปิดราคาโจรให้เช่นเคยนะครับคันนี้เอาไปเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะย้ำ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะ ไล่ราคาอีกครั้งนะฮะ Scrambler สี่ร้อย นะ หกสิบสอง นะตัวนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะ 796 เอ บี เอส ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ เปิดราคาให้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะส่วน Kawasaki z900 เปิดราคาให้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง นะ Facebook เฮียตี๋จัดให้นะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ ไปก่อนนะสำหรับใครที่ชอบราคาโจรนะไม่พลาดการติดตามหน้า YouTube ผมแน่นอนสวัสดีครับ